ในหัวข้อนี้นะครับเราจะลองมาสร้าง Web Site อย่างง่ายๆนะครับด้วยการใช้โปรแกรม Writer นะครับค่อนข้างสำเร็จรูปเลยทีเดียว เราต้องมีตัวไฟล์ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่เมนูแฟ้มครับ เลื่อนมาที่ตัวช่วยสร้างหรือว่า Wizard นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่เว็บเพจครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับจะปรากฏหน้าต่างตัวช่วยสร้างเว็บขึ้นมาจะมีขั้นตอนอยู่เยอะแยะเลยนะครับเราก็สามารถที่จะทำตามทีละขั้นตอนได้นะครับ ที่ส่วนของบทนำนะครับ เราจะเลือกที่การตั้งค่าตัวช่วยเว็บหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าจอของการเลือกเอกสารที่จะนำเอามาใช้นะครับเราสามารถที่จะคลิกที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้ได้ในกรณีที่ยังไม่มีเอกสารนะครับแล้วก็เลือกเอางานทั้งหมดที่เราต้องการแต่ในที่นี้ผมเลือกไว้แล้ว จากนั้นนะครับก็คลิกที่ปุ่มถัดไปครับ จะเป็นการเลือกคล้ายๆกับ format ของ Web Site นะครับจะเป็นโครงสร้างต่างๆที่เราต้องการนำเอาไปใช้งาน นะครับผมเลือกส่วนนี้นะครับ ให้ตัวเลือกนั้นอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็หน้าจอทางด้านขวามือนั้นเป็นการแสดงผลนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปครับ ตอนนี้จะเป็นการเลือกรายละเอียดของ Web Site ของเรานะครับแล้วก็การปรับความละเอียดในการแสดงผลนะครับผมเลือกที่หกร้อยสี่สิบคูณกับสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไป ตัวนี้จะเป็นการเลือกลักษณะของพื้นหลังนะครับที่จะนำมาใช้ใน Web Site นะครับมีให้เลือกอยู่หลายแบบเลยนะครับตามที่เราต้องการ นะครับตามโทนสีเลือกได้นะครับภาพพื้นหลังนะครับ แล้วก็ชุดไอคอนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของปุ่มปุ่ม control ต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ปุ่มถัดไป ตัวนี้จะเป็นข้อมูล Web Site นะครับก็จะเป็นชื่อของ Web Site คำอธิบายอีเมลต่างๆถ้ามีก็ใส่ลงไปนะครับในที่นี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มถัดไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างนะครับเป็นหน้าจอและก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ให้เราเลือกที่ในส่วนของไปยังโฟลเดอร์ที่เครื่องก็คือโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้สำหรับการสร้าง Web Site นะครับจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้น ในกรณีนี้ผมได้สร้างไว้ก่อนแล้วนะครับก็คลิกที่ปุ่มใช่ และก็คลิกที่ปุ่มตกลงอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปดูผลที่ได้ในการสร้าง Web Site กันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราใช้ในการจัดเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับลองคลิกที่ตัว index ดูครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอเบราว์เซอร์ของเรานะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับมีแท็บ scroll bar เลื่อนนะครับเพื่อที่จะเลือกดูได้ แล้วลองคลิกดูสักอันหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกดูแล้วนะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นการแสดงผลในรายละเอียด นะครับนี่เป็นการใช้งานนะครับในส่วนของการนำเอา Writer มาใช้สร้าง Web Site ครับก็ลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับถือว่าสะดวกมากเลยทีเดียวครับ